โอ้ ยิงมา
Hello.
Ah. Huh. Shall I compare thee to a summer's day? Luck be with me. Here we go. Up we go. Up.
First blood.
เมื่อกี้กู flicker โดนปะวะ กู flicker ไม่โดนเหรอวะตอนฟิกดอกอะ
Ming Chong Horan Ewing. Ladies here that need saving? Luck be with me. Dance begin.
You have been defeated.
Relationships are such a bother. Free! Let the dance begin. What?
กวยเหอะกูโดนป้อมยิงอย่างเดียวเลยมึงดูนะอ่ะดู ป้อมสามพันกว่าเฮีย
Let the dance
มุดหัวอยู่แต่ในป้อม
saving?
เรื่องหมันไส้นะปาดอกไม่โดนเลยเฮีย มึงไม่ได้เท่าไหร่หรอกโทรศัพท์กูไม่ดีได้หรอกเนี่ยจะเท่าไหร่เนี่ยดูดิโดนกูสะกดก็เล่นไม่ออกนะแล้วมึงจะมาตีป้อมกูเพื่อ
Shinizu Bavahor. Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
ขอบคุณซูคัชชีสบรอลส่งสิบดาว ห้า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 
Step first, thrust later. Watch me. Free!
Let the dance begin.
Enemy, enemy onslaught.
เล่นแต่อยู่ในป้อมไอ้เหี้ยเขาของตัวเองนำออกมาเล่นข้างนอกมึงบ้าป่าวะ ใครเขาอยากจะเล่นด้วยเราแบบเนี้ย กูจะพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
With whom do I have a date today?
ไอ้เหี้ยขอของนำเพื่อเอาทำเป็นลำ ของตามตอนแรกมึงไม่ไม่นี่หรอ ตอนของมึงตามมึงไม่ไม่นั่นน่ะ
ขอบคุณซูคัชชีสบรอลส่งสิบดาว
ให้สิบ
Step first, thrust later. Watch me. Hmm. Step first, thrust later.
Shut down.
ถ้าของกูฟื้นก็คือจบ ให้กูได้ฟื้นเถอะ ตอนหนึ่งกาหาเทพสังหารผู้จามาแบบนั้นระวังนะครับพี่ทัวร์นี้แรงมากคนไม่นานวิต่อตอนทีปิดช่อง เพื่อทำไมกูต้องกลัวเป็นพ่อกูเหรอ
Ah, relationships are such a bother.
พ่อกูกูยังไม่กลัวเลย มึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใครวะ
Lucky Whitney. One. Step first, thrust later. Step first, thrust later. Ah.
เอออันติยังไม่ทำ เมื่อกี้ยังไม่ได้กดอันติเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
It's good to spend some time with lower folks.
หนีซะแล้วเหรอ ออกมาดิ
Later.
อ๋อมึงดูมันเล่นดิอะ มึงกลัวมึงกดยอมเลยเฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกดออกให้มั้ยไม่ต้องเล่นพอไอ้สัส ลีลาไม่ออกจากบ้านสักทีไอ้เหี้ยมึงว่าปะวะโอ้ อะไรวะ โอ้ยอยากแก้ก็มาใหม่นั่นแหละ ต้องไปตัดเลยแม่งก่อป้อมจนกูรำคาญอ่ะแล้วเป็นมึงมึงจะรอไหมล่ะมันอยู่แต่ในป้อมอ่ะ